สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อเมริกานั้นถือว่าเป็นมหาอำนาจถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปถึง7ทศวรรษแล้วก็ถือว่าอเมริกายิ่งใหญ่ไม่มีใครเทียบเลยทีเดียวแต่สิ่งที่เรากำลังคิดกันนะครับว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เรียกว่าสหภาพโซเวียตล่มสลายจากวันนั้นถึงวันนี้สถานภาพของรัสเซียนั้นไม่เหมือนเดิม วันนี้รัสเซีย กำลัง เป็นผู้ที่เรียกว่าควบคุม พลังงานเศษ1/3ที่เรียกว่าแก๊สธรรมชาติที่ชาวยุโรปต้องใช้นะครับ วันนี้อเมริกาได้พบหินน้ำมันในอเมริกานั้นสามารถนำมาผลิตเป็นน้ำมันดิบได้ตอนนี้อเมริกันมีโครงสร้างของพลังงานที่เข้มแข็งอาจจะทำให้ชาวยุโรปสบายใจมั่นใจขึ้นนะครับว่า อเมริกานั้นสามารถที่จะเป็นพันธมิตรในเรื่องพลังงานได้ถ้าเกิดว่ารัสเซียปิดก๊อกการที่รัสเซียปิดก๊อก ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์กับรัสเซียในเชิงสงครามแต่ในแง่กลับกันนะครับเนื่องจากฐานเศรษฐกิจของรัสเซียยังเล็กกว่ายุโรปและอเมริกามากเหลือเกินชาวรัสเซียจะปิดก๊อกได้ไม่นานครับเพราะว่าชาวรัสเซียนั้นต้องการเงินต้องการธุรกิจจากอเมริกา แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ สิ่งที่วันนี้ ชาวยุโรปกำลังพะวงมาก ก็เป็นเพราะว่าเรื่องพลังงาน สิ่งที่เรียกว่าวิกฤตยูเครนกำลังจะพลิกผันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะครับ ในช่วง10กว่า20ปีที่ผ่านมานั้น รัสเซียนั้นอาจจะไม่มีปากมีเสียงเท่าไหร่เพราะว่ารัสเซียนั้นจนแต่วันนี้รัสเซียนั้นมีปูตินซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่กุมอำนาจทุกอย่างของรัสเซียปูตินไม่ยอมที่จะเสียหน้าในเรื่องของยูเครนและยูเครนถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของรัสเซียรัสเซียแต่เดิมนั้น มีความใกล้ชิด แล้วก็ต้องพึ่งพาอาศัย ทางด้าน สหภาพยุโรปเป็นอย่างมากนะครับ แต่ ในวิกฤตยูเครนครั้งนี้ ทำให้ รัสเซียนั้นต้องมาปรับนโยบายใหม่ก็คือหันเข้าสู่ตะวันออกมากขึ้นตะวันออกนั้นหลักๆเลยที่ถือว่ามีความสัมพันธ์กับรัสเซียมายาวนานนั้นคือจีนครับ รัสเซียนั้นประมาณเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนั้นได้เซ็นสัญญาขายแก๊สธรรมชาติให้กับจีนมูลค่า 250,000 ล้านเหรียญ แต่ในช่วง 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมานั้น รัสเซียก็มาเซ็นสัญญาขายแก๊ส ให้กับ จีนอีกซึ่งมีมูลค่ากว่า 500,000 ล้านเหรียญ การหันเข้ามาทำธุรกิจธุรกรรม กับเอเชียมากขึ้นนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของรัสเซียทีเดียว เราคงจะต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับ วันนี้ 10 ท่านแรกส่งชื่อและที่อยู่นะครับ มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์ จะได้หนังสือ ชีวิตใหม่ 2 ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วก็พบกันใหม่สวัสดีครับ